Della seduzione.
โอกาสสมโภชพระนางมารีพระชนนี พระเจ้าสมเด็จ
Adesso, fratelli e sorelle, vi invito tutti voi
พระสันตะปาปาฟ รังซิสทรงนำพิจารณา พระแม่มารีผู้ทรงมอบความหวังให้
a guardare la Madonna,
แก่เรา
acclamiamola tre volte.
เช้าวันขึ้นปีใหม่อาทิตย์ที่หนึ่งมกราคมเวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเป็นประธานในมิสซาสมโภชพระนางมารีพระชนนีพระเจ้าณพระมหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้ในบทเทศน์พระองค์ทรงเชื้อเชิญสัตบุรุษให้ค้นพบเคล็ดลับที่สามารถจะทำให้โลกนี้ใหม่ขึ้นได้อย่างแท้จริง นั่นก็คือความกระตือรือร้นที่จะไปและความอัศจรรย์ใจที่ได้พบเจอเหมือนอย่างที่บรรดาคนเลี้ยงแกะได้กระทำ
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La pace sia con voi. E con il tuo spirito.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มบทเทศน์ของพระองค์โดยตรัสอธิบายว่า ความเป็นมารดาของพระนางมารีคือหลักพื้นฐานของความเชื่อและก็ยังเป็นข้อเท็จจริงที่น่าอัศจรรย์ใจอีกด้วยก็คือพระเจ้าทรงมีพระมารดา และด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงมีความผูกพันกับความเป็นมนุษย์ของเราสืบไป
Dio Onnipotente abbia misericordia di noi,
จนถึงจุดที่ ความเป็นมนุษย์ของเรา ก็คือความเป็นมนุษย์ของพระองค์
perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna.
ความจริงข้อนี้ส่วนใหญ่จะเข้าไปสู่จิตใจและในความคิดอ่านของประชากรผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าด้วยผ่านการสวดภาวนาในบทสวดอันเป็นที่รักยิ่งคือบทวันทามารีซึ่งการภาวนาบทนี้พระชนนีของพระเจ้าจะทรงตอบรับเสมอพระนางทรงสดับฟังคำวอนขอของเราทรงอุ้มพระบุตรไว้ในอ้อมหัตถ์ทรงอวยพรเราและนำความรักอันอ่อนโยนของพระเจ้ามามอบให้แก่เรา พูดได้คำเดียวว่าพระนางมารีทรงมอบความหวังให้แก่เรา ปีซึ่งเริ่มต้นด้วยการสมโภชพระชนนีของพระเจ้าและของพวกเราเองนี้บอกกับเราว่ากุญแจแห่งความหวังก็คือพระนางมารีและบทสร้อยแห่งความหวังก็คือการภาวนาว่าโอ้พระชนนีผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า และวันนี้เราขอมอบพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่สิบหกผู้เป็นที่รักของเราไว้ด้วยความวางใจในพระชนนีผู้ศักดิ์สิทธิ์ของเราเพื่อที่พระแม่จะได้ติดตามพระองค์ไปในการเสด็จผ่านจากโลกนี้ไปเฝ้าพระเจ้า
Santa Maria, Madre di Dio. È l'acclamazione gioiosa
จากนั้นพระองค์ทรงเรียกร้องสัตบุรุษให้ สวดภาวนา
del popolo santo di Dio
วอนขอต่อพระแม่มารี
che risuonava per le strade di Efeso
โดยเฉพาะ สำหรับบุตรชายหญิงของพระนางที่กำลังทนทุกข์และไม่มีเรี่ยวแรงที่จะสวดภาวนา
nell'anno quattrocentotrentuno,
อีกต่อไป
quando i padri del Concilio proclamarono Maria
ตลอดจนสำหรับบรรดาผู้ที่ต้องทน ทุกข์อันเกิดจากความขัดแย้งและสงคราม
Madre di Dio. Si tratta di un dato essenziale della fede,
สำหรับผู้ไร้ซึ่ง สันติสุขให้เราวอนขอต่อพระแม่มารีสตรีผู้
ma soprattutto
ซึ่งนำเจ้าชายแห่งสันติมาสู่โลก
di una notizia bellissima. Dio ha una madre
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้ เราน้อมรับการชี้นำจากคนเลี้ยงแกะแห่งเบธเลเฮม
e dunque si è legato per sempre alla nostra umanità,
ผู้เป็นคนแรกในหมู่พวกเรา
come un figlio alla mamma,
ที่รู้จักพระเจ้า
al punto che la nostra umanità
พระผู้ทรงกลับกลายเป็นผู้ยากไร้และทรงรักที่จะอยู่กับ
è la sua umanità.
ผู้ยากไร้
È una verità dirompente e consolante,
ต่อมา พระองค์ทรงตั้งข้อสังเกต
tanto che l'ultimo concilio qui celebrato ha affermato:
ว่า พระวรสารวันนี้ของนบุญลูกาบทที่สองข้อสิบหกถึงยี่สิบเอ็ด
ha pensato con l'intelligenza dell'uomo, ha agito con volontà dell'uomo, ha amato con cuore di uomo.
เน้น เรื่องพื้นๆอยู่ สองอย่าง ที่คนเลี้ยงแกะทำ นั่นก็คือพวกเขา
Nascendo da Maria Vergine, egli si è fatto veramente uno di noi.
รีบไปและได้พบเจอ
Sono soprattutto entrati nel cuore del Santo Popolo di Dio
คนเลี้ยงแกะมิได้รีรอหากแต่ พวกเขารีบไปพบพระกุมาร
nella preghiera più familiare e domestica,
ซึ่งหากเราจะ ต้องต้อนรับพระเจ้าและสันติสุขของพระองค์
che accompagna il ritmo dei momenti più faticosi
แล้ว เราก็มิอาจจะยืนนิ่งเฉย รอให้สิ่ง
e le speranze più audaci,
ต่างๆมันดีขึ้นมาได้
l'Ave Maria.
แต่เราจะต้องวอนขอวิธีที่จะทำให้เราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้
Guardare la Madonna, acclamiamola tre volte,
ด้วยความอ่อนน้อมในการ รับใช้
tre volte Santa Madre di Dio, come lo faceva il popolo di Efeso.
และด้วยความ หาญกล้า ที่จะดูแลใส่ใจผู้อื่น
Santa Madre di Dio, Santa Madre di Dio, Santa Madre di Dio.
จากนั้นพระองค์ทรงเน้นไปยังสิ่งที่คนเลี้ยงแกะพบเจอเมื่อพวกเขามาถึงเบธเลเฮม สิ่งสำคัญนั้นก็คือพวกเขาได้พบเจอพระเจ้า แล้วอะไรล่ะที่สำคัญ นั่นก็คือการได้พบเจอ การได้เหลียวมองไปรอบๆ และเหมือนอย่างคนเลี้ยงแกะก็คือการหยุดอยู่ต่อหน้าพระกุมารที่ประทับอยู่ในอ้อมหัตถ์พระมารดา ดังนั้นโอกาสเริ่มต้นปีใหม่ ขอให้เราอุทิศเวลาส่วนหนึ่งเพื่อการพบเจอ เพื่อการเปิดหูเปิดตาของเรา และให้มันยังคงเปิดกว้างไว้ต่อหน้าสิ่งที่สำคัญจริงๆ ก็คือต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้าเพื่อนพี่น้องชายหญิงของเรา ที่สุดพระองค์ทรงสรุปบทเทศว่า วันนี้พระเจ้าเสด็จมาท่ามกลางเรา และพระชนนีผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าก็ทรงจัดวางพระเจ้าไว้ต่อหน้าต่อตาเรา จึงขอพวกเราได้ค้นพบเคล็ดลับที่จะทำให้ปีนี้เป็นปีใหม่อย่างแท้จริง ด้วยความกระตือรือร้นที่จะไป และด้วยความอัศจรรย์ใจที่ได้พบเจอ